สวัสดีค่ะ คุณผู้ชม SatUpdate ของเราในวันนี้มี 3 ช่องเด่นมานำเสนอ ให้ท่านได้ติดตามกันค่ะ เริ่มที่ช่องแรก Movie Max หรือช่องปอกุ้งเผาทีวี กล่อง PSI กดเลข 64 รายการทีวีสำหรับคนชอบความบันเทิงพื้นบ้านอย่างคุ้นเคย ด้วยลิเก หมอลำ เพลงลูกทุ่ง และรายการข่าวชาวบ้านที่ฟังง่าย เข้าใจทันที กับช่องปอกุ้งเผาทีวี สถานีชาวบ้านค่ะ
ตกลงจ้ะรับรองสัญญาก็คือสัญญา
ช่อง Wish Channel กล่อง PSI กดเลข 68 พาคุณชมภาพยนตร์ฝรั่ง ไทยจีนสุดคลาสสิกที่คุณตามหา เพราะอยากรับชมอีกครั้ง พร้อมสาระความบันเทิงอัดแน่นตลอด 24 ชั่วโมง
越容易被看透，冠冕堂皇了以后，残留下来不值当的厮守。人是。
ช่อง Cool Channel กล่อง PSI กดเลข 82 ที่จะพาคุณรวมย้อนวันวานไปกับหนังไทยเก่าคลาสสิก ที่คุณประทับใจมากมายหลากหลายเรื่อง ที่คุณคิดถึงที่ช่อง Cool Channel กดเลข 82 จานดำใหญ่ C band และกดเลข 80 จานดำเล็ก KU band
โอ้ว้ายตายแล้ว โอ้ยนี่มันอะไรกันเนี่ยโอ้แม่เม แม่เมแม่เม อะไรคะคุณย่า นี่แกดูสิ นี่มันอะไรกัน ลือกระจุยกระจายกันอย่างนี้เชียวเหรอ
โอ้ยครับกระจุยกระจายเลยครับโอ้โหเละเป็นโจ๊กโดนระเบิดเลยฮะ
ติดตามตลอดทั้งวันกับ 3 ช่องบันเทิงบนกล่อง PSI ช่อง Movie Max หรือช่องปอกุ้งเผาทีวี กล่อง PSI กดเลข 64 ช่อง Wish Channel กดเลข 68 ช่อง Cool Channel กดเลข 82 จานดำใหญ่ C band และกดเลข 80 จานดำเล็ก KU band